ร้องไห้
ดีใจ
มันดีใจค่ะพี่อันน้ำตาที่ไหลออกมานะ
หรือมี
มันคือน้ำตาที่ภูมิใจปลาบปลื้มใจ ที่ตัวเองได้มาอยู่ที่นี่และณตรงนี้
เหมือนเหมือนน้องอึดอัดเหมือนน้องเก็บกดเหมือนน้องมีความในใจอีหยังสักอย่าง
อืม
เวลาได้เห็นแบบนี้มีหยังบ่อยากบอกหรือยังไง
มีความในใจ
มีปมด้อยอีหยังบ่เคยถูกมูลลี่อีหยังบ่บูลลี่อีหยังบ่
เคยเคยมีบูลลี่อ่า
ว่าว่าว่า
อันนี้มีบูลลี่เนาะคนที่แบบรู้จักกันอ่าใช้คำว่ารู้จักกันเนาะคือเขาเคยบูลลี่เราว่า เราเป็นคนเด็กบ้านนอก เป็นคนจน จริง
ต้องให้มันไปซื้อตั๋วก่อน
มื้อนี้เขามาสี่คนได้มื้อนี้เนาะ
<laughs>
เขาอ้าย เดี๋ยวจะให้อ้ายอ้ายอ้ายเพิ่นสอนเนาะให้อ้ายของเพิ่นเพิ่นสอน
ไป ไปซื้อตั๋ว
ไป
ให้อายเพิ่นสอน
สอนซื้อตั๋ว
ไปซื้อตรงไหน
สาวนางกำลังไปซื้อตั๋วแล้วนะ
นี่ค่ะ
ยากบ่ยากบ่
ทุกคน
อันนี้คือหยังนี่
มันเป็นบัตรเนาะ
บัตรประชาชนบ่
คือบัตรประชาชน
ว้ายังมือสั่นอยู่จับตัว
สั่น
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 สั่นแบบ <laughs> เหาะแบบตื่นเต้นแล้วแบบเราบ่เคยขึ้นอะนะ
นี
ให้เอาให้
่ อะ
เดี๋ยว เห็นบ่น้องนางบ่อยากตื่นเต้นหลายแบบ
ไป
สั่นสั่นเบาแฮะอืมหลาย
ตื่นเต้นบ่ ให้น้องแปะตรงนี้เด้อน้องเด้อ
แปะ
เดี๋ยวอ้ายสิได้เบิ่งนี่แป้งสินี่ นี
ฝั่งไหน่ก็ได้เหรอคะ อุ้ย
โอ้เก่งเก่งเก่งไป
เกือบ เกือบ เกือบอะไรหนีบอะ
หืม
เขาเรียกอะไรเหรอ
แนวกันบ่เปิดมาแนวกัน
แนวกัน เออ ยันแนวกันหนีบเนาะ แลนเด้
ข้างบนน้องจะได้เห็นวิวและลอยฟ้า
คือแบบภาคภูมิใจที่สุดเลย แล้วก็ดีใจมาก ที่พี่ๆเขาแบบไม่รังเกียจน้องนาง
โอ้โห
ค่ะ แล้วก็ อ่าที่
ไปทุกที่
ค่ะพาไปทุกที่แล้วก็ให้โอกาสนางเนาะให้โอกาสนางแบบได้มาเที่ยว แล้วก็ได้เรียนรู้ว่าที่ประเทศไทยเขาทำกันยังไง อันนี้เป็นความรู้อีกอีกอีกอย่างหนึ่งนะคะ
ส่งยากเนาะน้องนางกันแหล้วเนาะ
ทุกคน แมน
เวลา speak speak ภาษาไทยส่งส่งอยากยากยาก
speak แมนเว้าเล่าเว้าเล่าเลยแบบเว้าเล่าเลย
อยากให้ ฮะ เว้าลาวก็ได้
เออ น้องนั่ง
FC เพิ่นฟังเข้าใจอยู่คันว่า speak ไทยบ่คล่องก็เว้าลาวก็ได้
อ้าวเดี๋ยวน้องนางพูด
เอาน้อย แนะนำน้องหน่อยมีวิวอีกวิวหนึ่งที่น้องจะได้เห็นตอนรถไฟแล่นมาดิ
นี่เลยเนาะ
เอ้า
รถไฟมาทางนี้บ่
แม่น
น้องนาง เห็นเอียงบอเห็นตึกบอ
ว่าเห็นเห็นตึกแบบ ว้าวใหญ่ใหญ่อีหลี
นี่คือน้องนางเห็นบ่ตึกกำลังสร้าง ที่บริษัทของประเทศไทยลิสทา
โอ้โ
นี่เห็นบ่
โอ
ห
ตึกกำลังสร้างเนาะ
้ว้าวใหญ่แท้ อัน
ตอนเกิดเหตุการณ์นะแผ่นดินอ่าไหวเมื่อเมื่อสองสามวันผ่านมานะ
อันที่สแปด
ตึกนี่ บ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยัง
นี่คือบริษัทไทยสร้าง
โอ้โห
นะ
คนไทยสร้าง
แม่นนี่ของบริษัทไทยสร้าง
คือ แน่นแล้วก็แข็งแรง
แม่นตอนนี้โน่นหนึ่ง
แข็งแรงจริง ๆ
บริษัทลิสทาโน่นหนึ่ง
อ๋อ
คนกด
อุ๊ยว้ารถไฟนี้มาทางนี้บ่อ้าย
แมน
นี่นี่
มาแล้วมาแล้ว เอาหันหน้ามาหันหน้ามา
เดี๋ยวโอ้ มาแล้ว ตื่นเต้นมาแล้ว อุ๊ยแล้วเราจะไปขึ้นตรงไหนอะ เรามีแบบนี้แล้ว มีมีอันเนี่ยบัตรเนี่ย
ไอ้เราเข้ามาแล้วดิ
อ๋อมาโถยาวอยู่เด้อ
แบบไก่ชิดเลยเด้น้อง
เป็นไหนเป็นไหน
ให้พูดถึงความรู้สึกหน่อย FC อยากรู้
ดีใจมาก
ตอนที่รถแล่นมา
แล้วก็ตื่นเต้นหัวใจจะออกมาข้างนอกแล้วค่ะทุกคน หัวใจนางสิออกมาแล้ว
คือสิให้เนี่ย
เห็น
คือสิให้
เห็นภาพแบบนี้
ภูมิภูมิใจหลายกับ
อยากให้ไผมาเห็นนำ
อ่าหลักๆก็คือ
เอ๊ะไปแล้วไปแล้ว
พ่อแม่พี่น้อง แล้วก็ญาติพี่น้องทางฝั่งลาว ถ้าได้มาเที่ยว แล้วก็อย่าลืมมาดูรถไฟอยู่นี่เนาะเพราะว่านางนางมาดูแล้วรู้สึกแบบตื่นเต้น ดีใจดีใจหลาย ๆ ไปดีใจแห้ง
คือตอนนี้น้องนางได้นั่งรถไฟใต้ดินแล้วนะ
ค่ะ
รถไฟฟ้ากำลังจะได้นั่งแล้วนะลอยฟ้านะ BTS
รถไฟลอยฟ้า
ตอนนี้เห็นน้ำตาของน้องนางทำไมถึงเป็นน้ำตาคอ
โอ้ยอย่าอย่า
ฮะ
อย่าอย่าอย่าถ่าย
ทำไมถึงจะร้องไห้
วิจัย
มันดีใจค่ะพี่อันน้ำตาที่ไหลออกมานะ
หรือมี
มันคือน้ำตาที่ภูมิใจปลาบปลื้มใจ ที่ตัวเองได้มาอยู่ที่นี่และณตรงนี้
อะไร
เหมือนเหมือนน้องอึดอัดเหมือนน้องเก็บกดเหมือนน้องมีความในใจอีหยังสักอย่าง
มีอย่าง
เวลาได้เห็นแบบนี้มีหยังบออยากบอกหรือยังไง
มีความในใจ
มีปมด้อยอีหยังบ่เคยถึกมูลีอีหยังบ่บูลลี่อีหยังบ่
เคยเคยมีบูลลี่อ่า
ว่าว่าว่า
อันนี้มีบูลลี่เนาะคนที่แบบรู้จักกันอ่าใช้คำว่ารู้จักกันเนาะคือเขาเคยบูลลี่เราว่า เราเป็นคนเด็กบ้านนอก เป็นคนจน จริง
โอเคไม่ต้องร้องไห้ ของคนบ้านนอกเนาะที่เข้าเมืองกรุง
อ้ายเชื่อว่ามันต้องหลายกว่านี้น้องถึงได้มีน้ำตาอ้ายเชื่อว่ามันต้องหลายกว่านี้
คนที่เรารู้จักนะ
คือน้องเข้ามาคนเดียวนะฮะท่านผู้ชมครับมาคนเดียววันนี้ ไม่มีเพื่อนนะฮะไม่มีเพื่อน มาเจอบ่าวน้อยนะแต่บ่าวน้อยก็พาไปสถานที่ที่น้องอยากไปบัวาน้องนี่ดีใจปลื้มหรือว่าดีใจจังไดน้องคือน้ำตาไหลออกมาแบบนี้ นี่คือน้ำตาของสาวลาวนะฮะสาวลาวสาวน้องนางนะครับ
เป็นหยังคือไห้น้องอ้ายถามแหน่
คือวันนี้ นะ
ตอบอ้ายคำถามหนึ่ง
เคยมีคนรู้จัก
ได้เห็นรถ
มีคนรู้จัก อันนี้ภาพภาพที่น้องเขาดีใจนะ
แล้ว
ดีใจร่าเริง แต่น้องเขามีมีเบื้องเบื้องหลัง
ไห้โดยความ ไห้โดยความเสียใจหรือดีใจ
ดีใจแล้วก็เสียใจบ้าง
อ๋อ
ค่ะ
วันนี้อ่ะวันนี้น้องสบคำประมาทของเขาได้แล้วนะ น้องมาด้วยตัวเองได้แล้วอยากให้บ่าวน้อยให้กำลังใจน้อง
ก็อยากให้สู้ๆเนาะ เพราะว่าคนที่บุลลีเราว่า เฮ้ย เด็กน้อยบ้านบ้าน เด็กน้อยบ้านนอก บ่ได้ไปเหยียบเมืองไทยบ่ได้ไปเห็นความเจริญบ่ได้ไปนั่งนั่นนั่งนี่บ่ได้ไปขี่เครื่องบินรถไฟฟ้าดอกเนาะมื้อนี้น้องมาฮอดแล้ว
น้องนางมาแล้ว
เนาะได้มาฮอดได้ทำตามความฝันแล้วเนาะ
แล้วก็แบบ ใช่
ก็ถือว่าคนที่ดูถูกบุลลีเราก็ให้ให้มองผ่านซะเนาะให้มองผ่านอ้ายก็บ่อยากเว้าหลาย
ค่ะ แบบว่า ใช่ บางทีก็แบบว่า เห็นเราเป็นคน บ่รู้ว่าสิเว้าจั่งใดเนาะ คนโง่บ่หรือว่าจั่งใด ก็รู้อยู่ ทั้ง ๆ ที่รู้อยู่ว่า เป็นไผแม่นไผ แต่ว่าเราก็ เราเป็น
เขาเขา
คนเดียว แต่ว่าเราแบบบ่สามารถไปตอบโต้เขาได้ เพราะว่า
อ๋อ คล้ายๆแบบเขามีฐานะกว่า
เขามีฐานะกว่าเขาดีกว่า
เขามีดีกว่า
เขามีดีกว่าทุกอย่าง
แต่เขาจะมาบุลลีเราตลอด
เขาจะพูดให้เราตลอด แล้วก็
เขาพูด
เรา จะแชะเราตลอด คือ
คำใดที่น้องคำ
ไม่ว่า
คำใดที่น้อง ที่น้องโดนหนักหนักหนัก
ที่น้องเครียดอีหลี
หนักที่สุดแล้ว
เครียดคือน้องนาง เวลาน้องนางลงคลิปหรือว่าไปถ่ายกับใครนะ คือต้องมี ต้องพูดให้น้องนางตลอด
วันนี้
แต่เรารู้อยู่ว่า ว่าเขาเป็นใคร แต่เราก็แบบ เราทำอะไรไม่ได้ เพราะเราตัวคนเดียว
คือวันนี้เราเลยเห็นเลยนะคลิปบาโบก็มีนะถ่ายกับน้องมีคนมาบูลลี่นะมีมี
มี มีค่ะ นั่นคือเรารู้จักว่าเป็นใคร
ทุกคลิปเลยเนาะ
ทุกคลิปเลย
แต่เราพูด
คลิปเลยที่มาบุรี
พูดออกไม่ได้นะ
นะคือตอนนี้
พูดไม่ได้ คือเรา เราสู้เขาไม่ได้ไง
อ๋อ
เราไม่มีพรรคพวก คือเขาอะมีพรรคพวก
โอ้
แต่หนูตัวคนเดียว
โอ้ฟังแล้วก็
แล้วเพื่อนของหนูนะ ไม่ใช่อันนั้นนะเพื่อนของหนูมีเยอะ แต่ถามว่าทำไมหนูแบบ ไม่ไปหาไม่ไปสุงสิงด้วย เพราะว่าทุกคนเพื่อนน้องนางคือเขาทำงาน เขามีครอบครัวกันหมดแล้วค่ะ แล้วก็แบบ เขาเพื่อนที่ดีนะเขาก็จะบอกเราเสมอว่า สู้นะ แค่นี้เพื่อนที่คบกันมาตั้งแต่เด็กแต่เล็ก เขาจะรู้นิสัยของนางว่า นิสัยนางเป็นยังไง แล้วก็ ไม่ใช่แบบว่า เออ คุณแค่รู้จักเราไม่กี่เดือน ไม่กี่ปีเอง แล้วคุณก็มาพูดให้เราอย่างเงี้ย มันเสียความรู้สึก แล้วเราเป็นคนแบบ เราจริงใจกับเธอนะ เธอพูดอะไรเราก็พูดตาม โดยที่แบบละเราคิดดีกับเขา ถ้ารู้อย่างนี้นะเราก็เราก็จะไม่พูดนะ ถ้ารู้ว่าเออว่านิสัยของคุณเป็นอย่างนี้ เวลาคุณดีด้วยกันแล้วคุณจะมามาพูดให้เราอย่างเงี้ย
โอเคบ่บ่เป็นหยังเนาะบ่เป็นหยังเนาะก็คือแบบ
วันนี้เรามาเที่ยว
คือคนที่เขา อะ มาบุลลีเราเนาะ
ใช่แล้วน้องนางก็กลัวว่า เออ น้องนางก็จะไม่ไม่กล้าจะแบบไปถ่ายคลิปกับพวกพี่เพราะอะไรเพราะกลัว
โอเคโอเค เนาะพอพอพออยากให้พ่อบ่บ่อยากบ่อยากบ่อยากให้เว้าต่อแล้วเนาะอยาก
เสียหายพี่ โอเคค่ะ
เสียใจอายกันที่น้ำตาไหลน้ำนี่
เนาะ อ้ายก็ซึ้งนำเนาะอยากให้มีความสุขไป ไปขี่รถไฟกันดีกว่า
จะได้ก็คือถือว่าให้น้องระบายไปนิดๆ
เนาะ คือว่า เออ
ให้กำลังใจน้องเนาะ
ให้ระบายไปแล้วเนาะกาบ่เป็นหยังเนาะคนที่บุลลีว่าเป็นเด็กบ้านนอก
ให้กำลังใจน้องนางเนาะ
ใช่ยอมรับว่าหนูเป็นเด็กบ้านนอกอะ
บ่บ่สามารถไปเมืองนอกเมืองนาได้บ่สามารถไปต่างประเทศได้แต่มื้อนี้น้องมาฮอดแล้วน้องมาถึงแล้วเนาะบ่เป็นหยังเดี๋ยวอ้ายพานั่งรถไฟเนาะ
ค่ะ แล้วเขาบอกว่าหนูไม่มีเงิน
มื้อนี้ได้ได้มาฮอดได้มานั่งแล้วเนาะนี่ๆรถไฟมาแล้วน้องนาง
มา
ไป
อ่ะ
ไป
ให้กำลังใจเด้อน้องเด้อ
ฝาก ไปกับสู้ๆเนาะเอาปล่อย
คือฝาก FC กันแล้วกันเนาะคอมเมนต์ในเรื่องราวของน้องเนาะว่าเรื่องราวของน้องนี่
ฝากพี่น้องเนาะก็คือ ความรู้สึกของน้องนางที่ได้มานั่งรถไฟฟ้า
มันมันมัน เสียใจขนาดไหนอยากให้ท่านผู้ชมให้กำลังใจน้องนางเนาะ
ครั้งแรกในชีวิต ไปน้องนางฝากฝากนะเพราะว่า
ไป
รถไฟเป็นจะเป็นระบบของเพิ่นนะ
ไปเลยครับท่านผู้ชมครับฝากท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันท่านใดที่มักและชื่นชอบให้กำลังใจน้องนางเลยเด้อสำบายดีพี่น้องสวัสดีครับ
ถ้าขึ้น ขึ้นต้องทำเวลา ต้องทำเวลาให้ทัน ถ้าทำเวลาบ่ทันจะขึ้นบ่ได้ไปขึ้นไป.